เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะ เกศก็เลยเอาแนวทางนะคะ ของปู่บุรีรัมย์นะคะ มาฝากนะคะ ด่วนล่างนะคะ งวดก่อนนะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์เจ็ดตะวาออกบนนะคะ วิ่งเจ็ดนะคะ ก็ไปออกบนเนาะค่ะเนาะงวดนี้นะคะ ก็ได้สูตรสูตรล่างมาแล้วนะคะ เพราะว่า ปู่ได้ส่งแนวทางนะคะ มาให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคนะคะ นี่นะคะเป็นของปู่บุรีรัมย์นะคะ ของปู่บุรีรัมย์นะคะนะคะด่วนนะคะ ที่เกดได้ลงใหายนะคะ ผู้ใดได้เบิ่งนะคะ คลิปย้อนหลังนะคะ คงสิเห็นนะคะเนาะเพราะว่าเกดได้เอาลงใหายนะคะ เมื่อนี้นะคะก็มีแนวทางนะคะซ้ำเก่านะคะ เดี๋ยวเกดจะมาเขียนให้อีกรอบกันแล้วกันนะคะเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ได้ส่งให้แล้วนะคะ ปู่ให้ส่งให้แล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ปู่ได้ส่งแนวทางให้นะคะ อันนี้คลิปงวดก่อนนะคะ คลิปงวดก่อนที่เกดได้ลงให้นะคะ งวดนี้นะคะ เดี๋ยวเกดลงให้เบิ่งนะคะเนาะ เห็นชัดกันบ่นะคะ ปูไห่มานะคะ ล่างวิ่งนะคะ มีหนึ่งนะคะ เลขตั้งหลักของปูนะคะ มีหนึ่งมีสองนะคะ มีแปดมีเจ็ดมีศูนย์นะคะคุณผู้ชมนะคะ วิ่งแปดล่าง จับคู่นะคะ แปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์ค่ะ นี่นะคะที่ปูได้ส่งแนวทางมาให้นะคะ เดี๋ยวเกดสิมาเขียนให้อีกรอบนะคะ เพราะว่าปูได้เขียนตัวน้อยนะคะ เกดสิเขียนตัวใหญ่ๆนะคะ มาฝาก เอฟ ซี นะคะเนาะค่ะสิเข้าสิหลุดกับยาวากันเด้อค่ะ เพราะว่าเกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ บาง เอฟ ซี นะคะก็ว่าฟ้าเอาลงโลดนะ นะคะ เกดก็ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคนะคะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะเพิ่งเข้ามารับชมนะคะก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องแม่เกดพาโชคนะคะค่ะเดี๋ยวเกดมาเขียนให้นะคะด่วนนะคะ เพราะว่าปูได้ส่งมา เอาฝ้าเอาไปลงเลยแม่เกดนะคะ เกดเลยสิมาเขียนให้เบิ่งนะคะ ด่วน ล่าง งวดเมื่อกี้นี่ก็ถือว่า รุดนะคะ เพราะว่าเป็นล่างนะคะกับว่าเป็นหยังนะคะเนาะเขาก็ตามต่อนะคะ เพราะว่าเลขของปูกับเขาศูนย์เจ็ด ตรงๆนะคะ แต่ว่าเป็นเป็นบนเนาะค่ะ งวดนี้นะคะ เลขล่างนะคะ เป็นเลขตั้งหลักนะคะ ตั้งหลักเกดสิเขียนให้เลยนะคะ นะคะเป็นเลขตั้งหลักนะคะ มี หนึ่งนะคะ มีสองนะคะ มีแปดเจ็ดสิลอกให้เบิ้งอีกนะคะ เจ็ดกับศูนย์นะคะนี่แหละค่ะ เลขเลขตั้งหลักของปูนะคะเนาะ อันนี้ก็ได้เห็นชัดแล้วนะคะเอาไปใส่นะคะ นะคะเลขตั้งหลักนะคะ หนึ่งสองแปดศูนย์เจ็ดนะคะนี่แหละค่ะแล้วการเลขวิ่งล่างนะคะ ล่างวิ่ง คงสิเห็นชัดกันอยู่เนาะค่ะเนาะเกียรเขียนตัวบักใหญ่ปานนี้นะคะ ล่างวิ่งแปดนะคะ แปดตัวเดียวนะคะแปดตัวเดียวนะคะจับคู่ให้นะคะ แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์นะคะ เกตใส่เบิ้งนะคะ อันนี้เป็นของงวดก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ้งเลยนะคะแนวทางของ ปู่ บุรีรัมย์นะคะเราเขียนเขียนให้อีกนะคะ ปู่ บุรีรัมย์นะคะ ค่ะนะคะ เพราะว่า ปูว่าเลขออกปุ๊บนะคะเฮ็ดปั๊บเลยนะคะเนาะ สิเข้าสิรุดนะคะ ปูก็ว่าเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ที่ปูได้มาแบ่งปันนะคะ นะคะ ล่าง เด่นที่แปดนะคะ นะคะวิ่งแปดนะคะ เลขตั้งหลักของปูนะคะเนาะ สายด่วนสายวิ่งนะคะ สำหรับท่านใดนะคะชอบนะคะ ก็ตามนะคะท่านใดคัดกับพานนะคะเพราะว่าเกดแดงมานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะด่วนล่าง เลขตั้งหลักหนึ่งสองแปดเจ็ดศูนย์นะคะ เด่นที่แปดนะคะล่างวิ่งแปดตัวเดียวนะคะ จับคู่หายนะคะแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ พองวดที่ผ่านมานะคะกับเขา เขานะคะ เขาศูนย์เจ็ดกันเลยนะคะเนาะ มองเห็นปันใด นะคะ เขาศูนย์เจ็ดนะคะ เห็นเบิ้งนะคะ อันนี้งวดวันที่หนึ่งนะคะกรกฎานี้นะคะเขาก็ตามต่อนะคะ หนึ่ง คคหกห้านะคะ ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนนะคะเนาะค่ะ เพราะว่าเกดก็เอาแนวทางเฝ้า เอามาลงไห้เลยนะคะ ได้มาปุ๊บนะคะ เกดก็ลงไห้ปั๊บเลยนะคะ ไม่มีกักนะคะ รีบลงนะคะ เดี๋ยวสิเขากับเลขดังเลขอ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหาซื้อบ่ได้นะคะ เลขลอตเตอรี่ออกแล้วนะคะ รีบไปหาจับ ซื้อสลากกินแบ่งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสนะคะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ท่านใดนะคะ ที่สอบถามเข้ามานะคะ ความฝันของเกดนะคะ เกดยังบ่ได้ฝันนะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เกดสิตั้งอธิษฐานนะคะ เพราะว่ามื้อนี้นะคะ เกดมานอนหน้านะคะ มานอนหน้านะคะ สิขอปูตาเพิ่นนะคะ เพิ่นทรงคงสิเมตตานะคะเนาะ เมตตาให้โชคให้ลาภนะคะ ลูกหลานนะคะ ก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะคะ ความฝันนะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของปู่บุรีรัมย์นะคะ ด่วนล่างตั้งหลักนะคะ ให้มานะคะ ล่างวิ่งแปดตัวเดียวนะคะ ผู้ใดมักตัวใดนะคะ ก็สามารถนะคะ เอาไปจับใส่กันกับตัวเลขที่ เอฟ ซี มากันได้เลยนะคะ ค่ะ เพราะว่าปูได้จับมาให้สี่คู่สี่หางเท่านั้นนะคะ นะคะ แต่ว่า เลขในนี้นะคะ เกดกับมักแล้วนะคะ ถูกอกถูกใจนะคะ หนึ่งคู่นะคะ ค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ